สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเบรุศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้เป็นเลขกลุ่ม 4719 4719 นะครับครูเอกตั้งชื่อว่าเชื่อมโยงแน่วแน่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับวันนี้มาเร็วนะครับ ก็ เลขกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะที่ไม่ซ้ำกันเลยก็มี 4774 นะครับ 1771 แล้วก็ 1991 ก็ถ้าพูดถึงความโดดเด่นจากเลขที่แยกตัวออกมานี่ก็น่าจะเด่นเรื่องของการทำงานชัดทั้ง3คู่ทั้ง3คู่เลยนะครับใครอยากชมเลข3ตัวนะครับกลับไปดูย้อนหลังได้ที่คู่ 174471 แล้วก็ 719917 นะครับเลขคู่และเลข3ตัวคุยทำรีวิวแบบภาพรวมนะครับ เอาไว้หมดแล้วสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้เนาะอ่ะมาเจาะเลข4ตัวกันนะครับ4719 พอตั้งชื่อว่าเชื่อมโยงแน่วแน่แน่นอนว่าพูดถึงวิธีการคิดวิธีการตัดสินใจนะครับขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนเลยละกัน คนลงท้ายเลข9ครับ พูดถึงจุดเด่นก่อนคนลงท้ายเลข9ครับตัวตนเป็นคนที่รักอิสระสันโดษสัมผัสไวนะครับใช้ลางสังหรณ์ในการตัดสินใจได้ดีนะครับทำให้ คนกลุ่มนี้มักจะมีความคิดความอ่านที่ดูแตกต่างแปลกไปจากคนอื่นนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่จุดเด่นเลยสำหรับเลข9ก็คือเขาเป็นคนชอบหาทางออก ชอบหาทางออกชอบหาอะไรที่มันใหม่ๆแปลกๆไม่ค่อยเหมือนใครไม่ค่อยซ้ำใคร นะครับส่วนจุดด้อยแน่นอนนอกจากความต่างแล้วก็คือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังนะ ไม่ค่อยฟังใคร คำว่าไม่ค่อยฟังใครคือเขาจะมองทางแต่ว่าข้อเด่นในด้อยที่เขาถึงจะไม่ฟังใครแต่เขาก็จะไม่ปะทะใครนะเขาจะเลี่ยง อันไหนที่เขารู้สึกว่าอันไหนที่มันไม่ต้องปะทะแล้วก็ไปทางที่มันไปได้เขาจะไปทางนั้น นะครับทำให้ใครที่รู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนไม่ค่อยเอาใครไม่ค่อยสนใจใครดูแปลกแยกอะไรพวกนี้ความคิดมันเพี้ยนๆนะจะมองแบบนั้นก็ได้ นะครับอ่ะนี่คือจุดเด่นจุดด้อยของคนไทยเลข9ครับตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข1ครับเป็นเลข1แนวคิด นะครับแนวคิดตกตรงนี้นะครับหมายถึงเด็ดขาดและเฉียบแหลมเพราะฉะนั้นความที่เขาเป็นคนที่ไม่เหมือนใครเนี่ย หรือว่าคิดอะไรที่มันแปลกใหม่เนี่ย เขาจะเป็นแบบนั้นแบบชัดๆเลยว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะประมาณนี้ประมาณนี้จะเอานี้เพราะนั้นสิ่งที่เขาตัดสินใจอะไรปุ๊บมันต้องเกิดขึ้นตลอด เพราะนั้นคน19ขึ้นเร็วครับ ขึ้นเร็วหมายถึงว่าเนื่องจากไม่เหมือนใครแล้วต้องไปให้ได้อะต้องไปต้องแบบฉับไวปุ๊บปุ๊บปุ๊บคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วแล้วไปในทางที่มันเป็นไปได้ด้วยไม่ใช่แบบไปแล้วชนไปแล้วชนนะนึกออกไหมคิดปุ๊บทำไม่ได้ไม่ได้อันนี้คนนี้แบบคิดปุ๊บทำแล้วมันต้องได้ อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจแบบนี้จึงทำให้ เวลาที่ จะทำอะไรสักอย่างมันเสร็จเร็วมันทำให้ตัดสินใจปุ๊บทำปั๊บทำปุ๊บทำปั๊บเนี่ยเร็วนะครับแล้วข้อดีก็คือมันเป็นทางที่เป็นไปได้อยู่เสมอนะครับคนก้าวท้ายจะมีจุดเด่นประมาณนี้แถมมีหนึ่งด้วย แล้วก็แต่ว่าข้อด้อยแน่นอนความเด็ดขาดความไม่ฟังใครกันไม่เหมือนใครอะไรพวกนี้มันทำให้ดูมีความรู้สึกว่าคนนี้เปลี่ยนแปลงอะไรยาก ถ้าเขาตัดสินใจแล้วมันต้องไปให้ได้นะครับมันต้องทำให้ได้เพราะนั้น อันเนี้ยยอมหัก ยอมงอแต่ถ้างอแล้วมันแซงได้ก็ไป <laughs> ประมาณนั้นนะครับสำหรับคน19นะตำแหน่งต่อมาเป็นเลข7นะครับ ชัดเจนแน่วแน่ต้องทำให้ได้ความไม่เหมือนใครนี้ไม่พอเวลาแต่ว่าไอเดียของเขาเวลาที่เขาจะนำเสนอใครเนี่ยมันจะเป็นไอเดียที่ค่อนข้างแบบรายละเอียด จะชัดเจน เขาเป็นคนที่ชัดเจนในแนวคิดในการตัดสินใจของเขาอยู่เสมอ อธิบายปุ๊บเข้าใจเลยว่าทำไมต้องทำแบบนี้แต่ถามว่าวิธีที่เขาคิดมันเหมือนชาวบ้านไหมมันไม่เหมือนนะแต่ เขาอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันจะประมาณนี้ประมาณนี้ชาวบ้านก็จะอ๋อจากคนที่รู้สึกว่าไอ้ก้าวเนี่ย ไม่เหมือนใครแตกต่างเขาสามารถอธิบายความแตกต่างของเขา ให้คนรับรู้ได้เก่ง นี่คือความเก่งกาจของ719เวลาอยู่ท้ายนะ คือเก่งอ่ะหาตัวจับยากที่เคยได้ยินเลข1771แล้วก็แบบมันจะมีว่าเนี่ยกลุ่มเนี้ยอธิบายเวลาอยู่ท้ายๆเนี่ยได้ดี นะครับนอกจากจะแบบ ความคิดความอ่านดูลึกซึ้งดูแตกต่างดูไม่เหมือนใครเป็นแนวคิดใหม่ๆแล้วเขาก็ตั้งใจ แล้วเวลาที่จะเอาไปใช้เนี่ยเวลาสมมุติว่าเอาไอเดียเขาไปใช้เขาบอกว่านะให้เขาไปคิดมาแล้วเขาจะเอาไอเดียไปให้คนอื่นอธิบายได้ดี ละเอียดยิบเลยต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือทำเหมือนเขาได้เลยถ้าเอาไอเดียไปเสนอใครคนที่นั่งฟังอยู่สามารถทำได้ แล้วทีเด็ดสุดก็คือ แล้วถ้ากลับเป็นคนอธิบายเองเพราะเลขกลุ่มนี้คนอธิบายเอง <coughs> พื้นฐานการทำงานเป็นเลข4ไง เขาสามารถถ่ายทอดสิ่งที่เขาเป็นอธิบายเองด้วยให้คนอื่นเก่งด้วย เพราะนั้นคนนี้ ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเป็น ผู้ประสานงานเป็นผู้ประสานงานที่เก่งมาก หรือจะเป็นเจ้าของบริษัทก็เป็นเจ้าของบริษัทที่สามารถถ่ายทอดไอเดียไปสู่ลูกน้องได้เก่งมาก หรือจะเป็นหัวหน้าก็เป็นหัวหน้าที่รับนโยบายมาแล้วก็ถ่ายทอดไปสู่ ลูกน้อง คนในองค์กรได้เก่ง เป็นแบบคนที่แบบ ทำคิดอะไรแล้วทำได้ตลอดนะครับทำหมายถึงว่าทำเชื่อมโยงสิ่งที่ นโยบายต่างๆไปสู่คนอื่นได้ตลอดเพราะฉะนั้นคนคนนี้ถ้าเกิดว่าลงมือปฏิบัติหรือลงมือทำอะไร มักจะทำได้อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าเขาเป็นเลขสื่อสารในตำแหน่งงานทำให้เขาแบบสามารถ connection คนในองค์กรได้เขาอาจจะเป็นคนที่ควบคุมคนไม่เก่งมากแต่ว่าเขาสามารถเอานโยบายไปตั้งแล้วให้คนอื่นมองว่าเนี่ยผมถ่ายทอดแบบนี้ คุณทำประมาณนี้นะถ้าคุณทำได้คุณคือเขาเป็นคนไม่ได้แบบบังคับให้ทำอ่ะ เหมือนบริษัทเอาออกกฎมาเงี้ยอ่ะผม แนะนำเรื่องนี้ให้คุณนะอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นคนใช้เองสมมติว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็นส่วนตัวนะเป็นเจ้าของบริษัทแล้วกันหรือว่าเจ้าของกิจการอะไรสักอย่างนึงเขาเป็นคนที่สามารถทำไอเดียเขาให้ต่อยอดหรือว่าเอาไป connection งานของตัวเองเช่นพวก มีไอเดียแล้วนำไปเสนองานมีไอเดียแล้วนำเสนอการขายของตัวเองอย่างเช่นตัวเองอยากจะทำก๋วยเตี๋ยวที่มันมีลักษณะไม่เหมือนใครก็ทำก๋วยเตี๋ยวชนิดของตัวเองเข้ามาแล้วก็ เอาไปขายเงี้ย นึกออกใช่ไหมครับเขาเป็นคนที่แบบ มีความเป็นตัวเองสูงมาก แต่ก็สามารถถ่ายทอดความเป็นตัวเองลงสู่สิ่งที่จะไปสื่อสารให้คนอื่น รับรู้ได้เก่ง นะครับนั่นเลยเป็นที่มาที่ไปที่ครูเอกตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่าเชื่อมโยงแน่วแน่ว่าจะต้องเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะครับ ก็เหมาะกับพวกงานองค์กรก็ดีนะครับเจ้าของ กิจการก็ได้นะครับได้หมดสำหรับกลุ่มนี้นะครับแล้วก็เสริมนิดนึงตรงที่ว่า กลุ่มเลขเนี้ยเป็นกลุ่มเลขที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่หนักแน่นในเนื้อหาข้อมูลอะไรพวกเนี้ยแล้วเวลาที่พูดถึงเรื่องของความหนักแน่นเวลาที่เขาจะขายจะ แนะนำอะไรเนี่ยผมมองว่าเขาสามารถขายหรือว่าเขาสามารถติดต่อเชื่อมโยงเกี่ยวกับของที่มันเป็นของใหญ่ๆหนักๆพวกอสังหาอะไรได้เหมือนกันนะเช่นพวกบ้านที่ดินรถอะไรถ้าเขาเป็นเซลล์ขายหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการที่ขายกลุ่มนี้ก็ตอบโจทย์พอสมควรนะครับว่าอ๋อเวลาถ่ายทอดผู้จารู้คือเหมือนเวลาเราไปซื้อของกับคนคนนี้หรือว่าไปซื้อบ้านติดต่อซื้อบ้านแล้วเขามาขายเราอย่างนี้เราจะมีความรู้สึกว่าเราอยากรู้อะไรเกี่ยวกับที่ดินผืนนี้เพื่อจะไปทำอะไรเขาอธิบายเราให้หมดเลย เขาอธิบายเก่งอะว่าเอ้ยจะต้องนี้เชื่อมต่อกับตรงนี้พื้นที่ตรงนี้มันมีอะไรบ้างเคยติดต่อที่ไหนนะอธิบายหมด ต้องเวลาจะทำจะซื้อขายกันต้องทำยังไงเขาอธิบายให้ฟังหมด เนี่ยเรียกว่าครบถ้วน นะครับมีความ น่าเชื่อถือสูงนะสำหรับกลุ่มนี้นะ โอเคนี่คือ4ตัวท้าย นะครับแต่ด้านด้อยแน่นอนครับเครียดนะ คือเครียดคือเขาจริงจังอ่ะจริงจังอยู่ตลอดอ่ะอยากให้ทุกอย่างมันสำเร็จอ่ะประมาณนั้นนะครับคราวนี้บุคลิกด้านหน้าเขาเป็นคน หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดีนะแต่เขาเป็นคนจริงจัง ยิ้มแต่เวลาพูดนี่จริงจังแล้วก็มีความแบบชัดถ้อยชัดคำอ่ะ มันเหมือนแบบ เหมือนคุณครู ดุดุอ่ะ คุณครูเหมือนเราดูแบบทีแรกเราจะรู้สึกว่าเขาไม่ดุนะถ้าเราไม่ได้เรียนกับเขา แต่พอเราได้คุยได้เรียนกับเขาเขาจะเป็นคนที่แบบพูดชัดเจน เหมือนคนสวยแล้วดุอะ ประมาณนั้นอะเหมือนคุณครูสวยๆแล้วดุ หรือไม่ก็ผู้ชายครูผู้ชายที่ดูหล่อๆท่าทางดีหน้าตายิ้มแย้มแต่เวลานักเรียนที่เคยเรียนด้วยจะรู้สึก แบบโอ้หล่อสังหารอะไรเงี้ยนึกออกไหมสวยสังหารอะไรประมาณนี้เป็นคนประมาณนั้นอะ บุคลิกจะดูตึงๆหน่อยเดินนิ่งๆเรียบๆเชิดๆหน่อยประมาณนั้นแต่หน้าตานี่ยิ้มแย้มนะหน้าตายิ้ม นี่ยิ้มด้วยหน้าที่หรือยิ้มด้วย <laughs> ด้วยบุคลิกนั่นแหละนะครับยิ้มประมาณนั้นนะครับ แต่ถามว่าน่ากลัวไหม ถ้าบุคลิกของผมถ้าไม่รู้จักกันก็ดูเฉยๆไม่อะไรก็ดูโอเคยิ้มแย้มแจ่มใสดีแต่เวลาได้คุยเขาเป็นคนแบบพูดจาชัดอะ ชัดแล้วก็อาจจะมีกระแทกนิดๆอาจจะไม่ได้แรงมาก เป็นคนแบบพูดจาตรงไปตรงมา ชัดชัดถ้อยชัดคำนะครับถ้าเป็นอยู่ด้านหน้านะบุคลิกก็จะประมาณนั้นอาจจะดู หลายคนเมื่อวานกำลังถกเถียงกันเรื่องกั้นเสน่ห์อะไรพวกนี้แต่ผมมองว่าแล้วแต่คนนะก็ในเมื่อเขายิ้มมาแต่คือมันจะไปกั้นตรงที่ว่าเขาเป็นคนพูดจาตรงๆอ่ะชัดๆอ่ะ ซึ่งบางทีการพูดชัดๆแบบนี้บางคนก็ชอบนะ นึกออกไหมพูดชัดเจนแสดงออกความมั่นใจตัวเองอะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่ได้แน่นอนคือคนกลุ่มนี้มันไม่มีทีเล่นไง พอไม่มีทีเล่นบุคลิกแบบนี้ก็ดูน่าเชื่อถือ นึกออกไหมเหมือนเราไปติดต่อราชการอะไรพวกนี้หน้าตาก็ยิ้มจริงแต่เวลาเขาทำงานให้เราหรือว่าเวลาเขาคุยอะไรพวกนี้มันก็ดูแบบเป็นหลักเป็นเกณฑ์อ่ะ มันก็ทำให้อ๋อโอเค ดูงี้แล้วแบบ น่าเชื่อถือน่าไว้ใจอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเนาะ เรื่องเสริมนะครับเรื่องแรกของเรื่องความรักก่อนละกัน คือทั้ง3คู่เนี่ยไม่เด่นเลยนะไม่เด่นในเรื่องความรักเพราะเป็นคนตรงไปตรงมาแต่ผมมองว่าถ้ามันจะเด่นในมุมของความรักคือเขาเป็นคนชัดเจนไง ชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ถ้าเกิดเลือกคนนี้ก็แสดงว่าเขาเลือกแล้วก็คือจบ แต่ถ้าคือไม่เลือกหรือว่าคบกันไปสักพักแล้วมันมีเหตุต้องเลิกกันอะไรเนี่ยเขาก็ไม่แคร์นะก็คือหมายถึงว่ามันไปกันต่อไม่ได้ก็จบไปอะไรเงี้ย เป็นคนที่แบบเรื่องความรักนี่คือแบบชัดเจน ก็ดีนะถ้าเกิดว่าชัดเจนแล้วอยู่กันได้แบบเจอคู่ชีวิตจริงๆก็อยู่กันยาวๆไปเลย แต่ถ้าไม่ชัดเจนก็คือแยกกันไป แต่แน่นอนว่าคนลักษณะของเลขประมาณเนี้ยมันไม่มียูเทิร์นนะ <laughs> ไม่มีแบบเฮ้ยไปคบแล้วกลับมาอะไรพวกเนี้ยเขาไม่ทำ เขามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วก็คือจบไปอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเคนี่คือ เรื่องของความรักสุดท้ายเรื่องของการเงิน แน่นอนว่ากลุ่มนี้ไม่มีเลขเงินชัดๆแต่ว่าเราเห็นแล้วว่าเขาเป็นคนที่วางแผนจัดการอยากได้อยากทำอะไรมันต้องได้ทำใช่ไหมถ้าเอาคำว่าหาเงินไปใส่ปุ๊บเขาต้องตั้งใจว่าจะหาได้สมมติหาตั้งใจว่าจะหาได้สัก เดือนนี้ให้สัก100,000เขาก็ต้องได้100,000 สุดท้ายแล้วมันต้องได้100,000นึกภาพออกใช่ไหม ถ้าตั้งเป้าใหญ่คือถ้าคนมีเลขประมาณนี้ให้ตั้งเป้าใหญ่ๆไว้ เพราะคุณจะตั้งใจหามันแน่นอนแต่ถ้าเป้าปกติใช้เวลามันก็ไม่ได้คือได้หาคือ มันเหมาะกับมนุษย์เงินเดือนน่ะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะประมาณนั้นอาจจะมีแบบมันก็ยิ่งขยันก็ยิ่งได้เงินเยอะตามนั้นน่ะ ประมาณนั้นแต่ไปถามว่าไม่ความแบบเขาเป็นคนชอบทำอย่างเดียวแล้วจบแต่ถ้าทำหลายๆอย่างแบบหาเงินเยอะๆหลายๆทางนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่แน่นอนเลขที่หาไม่เก่งหรือว่าใช้ความขยันในการหาเงินอะไรพวกเนี้ย การบริหารจัดการเขาดีนะ เขาใช้จ่ายไม่สุรุ่ยสุร่ายคือจะออกแต่ละบาทเนี่ยคิดตลอดประมาณนั้นว่าจะต้องยังไงแบบไหนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนบริหารจัดการการเงินได้ดี เพราะนั้นภาพรวมในถึงให้8เขาจัดการได้ดีนะครับเป็นเลขค่อนข้างที่แบบดูแลการเงินดี นะครับแต่อาจจะหาไม่ค่อยเก่งนะแต่ดูแลได้นะครับสมมติมี10บาทเนี่ยเขาบริหารจัดการว่าจะต้องใช้ด้วยนะถ้าต้องใช้ก็คือ10บาทก็เป๊ะๆใช้คุ้มค่า แต่ถ้าไม่ได้มีคำสั่งว่าให้ใช้ก็อาจจะไม่ใช้เลยก็ได้อาจจะเก็บไว้อาจจะแบบว่าไว้ วันพรุ่งนี้แล้วกันอะไรประมาณนั้นสมมุตินะสมมุติเชิงก็จะประมาณนี้แน่นอนครับมันกลับกันอยู่แล้วเลขหาเงินเก่งกับเลขบริหารจัดการเก่งๆอ่ะมันก็จะแบบเลขบริหารจัดการเก่งๆหาเงินไม่ค่อยเก่งหรอก นะครับ แต่สำหรับผมนะมันไม่มีดักจับกั้นอะไรทั้งนั้นนะมันอยู่ที่ว่าคุณชอบสไตล์เลขแบบไหนนะ เข้าคือส่วนใหญ่แล้วคนชอบเข้าเยอะออกน้อย แต่คุณเชื่อไหมคุณหาเงินเพื่ออะไรเพื่อใช้อยู่แล้ว ไม่มีทางหรอกที่คุณจะหาเงินแล้วคุณจะเก็บมันไว้เอ้ยเข้าเยอะออกน้อยเข้าเยอะออกน้อยอันนี้ผมยังรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์คือเข้าแล้วหาได้เยอะกว่าใช้อ่ะอันนั้นโอเค สำหรับผมผมชอบหาได้เยอะกว่าใช้ แต่ถามว่าใช้อ่ะฟุ่มเฟือยได้ไหม ฟุ่มเฟือยได้ถ้าเกิดว่าคุณหาได้มากกว่าที่คุณใช้คุณจะฟุ่มเฟือยเท่าไหร่ก็ฟุ่มเฟือยไปเลย เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่ามันมีเข้ามาแล้วคุณก็ได้ใช้ไป ประมาณนั้นนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับน่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุยด้วยนะครับแล้วก็มีอีกศาสตร์หนึ่งที่ครูเอกศึกษามาคือเรื่องของไพ่นะครับใครที่ติดตามช่องครูเอกแล้วอยากจะศึกษาเรื่องไพ่นะอีกสักระยะหนึ่งตอนนี้ครูเอกเขียนหนังสือเขียนตำราแล้วก็เตรียมรูปแบบการสอนอะไรเรียบร้อยแล้วใครสนใจนะครับไพ่ ผมเรียกว่าไพ่ทาโร่นะ เพราะว่ามันจะมีแนวทางที่มีการ คือผมจะใช้ไพ่ ในดั้งเดิมนะครับแต่ผมเรียนกับท่านอาจารย์ขุนทองนะครับท่านเป็นต้นตำรับไพ่แต่ท่านใช้คำว่า24นะแต่ผมจะไม่ใช้คำว่า24นะผมใช้คำว่าทาโร่นะครับใช้ว่าทาโร่เป็นของแบบหลักสากลนะ แบบนั้นดีกว่าผมเรียกว่าไพ่พยากรณ์ยังไงถ้าท่านสนใจนะครับคือผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำอะไรแต่หลังบ้านนะผมก็คือดูเยอะ <laughs> นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าไพ่คนเขาทำเยอะแต่ถ้าเป็นตัวเลขเนี่ยคนทำน้อยนะคนทำน้อยที่เกี่ยวกับ เลขรีวิว4ตัว3ตัวอะไรพวกนี้มันนำน้อยนะก็เลยผมแยกมาทำตัวเลขเป็นหลักนะแต่ถ้าใครอยากเรียนเลขไพ่นะเดี๋ยวจะมีโพสต์นะครับประกาศรับสมัครเรียนนะครับเอาเฉพาะกลุ่มเล็กๆคนที่สนใจจริงๆนะครับผมจะด้วยความเป็นครูนะ <laughs> ชอบสอนไงเรียนรู้อะไรมาก็ชอบสอนนะครับโอเคยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ